สวัสดี FC แสงทองฟินแลนด์ทุกๆท่านเอาค่ะ อันนี้ก็สวัสดี FC ทุกๆท่านอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลาเนาะค่ะ เป็นเวลาใกล้จะเที่ยงแล้วเนาะค่ะ เพราะว่าพระภิกษุสงฆ์เพิ่น ก็ได้พึ่งไอ้ฉันเพลแล้วเนาะค่ะ ที่นี้ทีมแม่ครัวเราก็เฮ็ดกับข้าวเพลแล้วเรียบร้อยหลังจากนี้ ก็จะพา FC เนาะค่ะมาเบิ่งบรรยากาศก่อนร่างของน้องจะบ่ได้อยู่นี่แล้วเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวอิหล่าบ้านนาเนาะค่ะจะพา FC ไปเบิ่งว่าตอนนี้แขกมาหลายแล้วหรือยังเนาะค่ะเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอันนี้คือด้าน อยู่ครัวเนาะค่ะ ตอนนี้เนาะค่ะไทแขกเพิ่นก็เริ่มมาแล้วเนาะค่ะ เป็นวาระสุดท้ายแล้วพี่น้องวาระสุดท้ายแล้วที่ร่างของน้องจะอยู่ให้ญาติเพิ่นได้เบิ่งได้ชม เนาะค่ะเป็น ชั่วโมงสุดท้ายช่วงสุดท้ายแล้วเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าการสูญเสียในครั้งนี้เป็นการสูญเสียแบบ กะทันหันเนาะค่ะเป็นการสูญเสียแบบกะทันหันแบบบ่มีผู้ใดได้ตั้งตัวเนาะค่ะนี่พี่น้องแขกอันนี้ก็คือพ่อการ สอดส่องดูแลงาน เราจะพาไปเบิ่งทางด้าน สถานที่ จัดวางศพของน้องกันเนาะค่ะ แขกไปไทมาเพิ่นก็จะมานั่งพักอยู่ตรงนี้ก่อน มาจุดธูปไหว้น้องก่อนเนาะค่ะ วาระสุดท้ายแล้วเนาะค่ะพี่น้องวาระสุดท้ายช่วงโค้งสุดท้ายแล้วเนาะค่ะที่น้องจะได้อยู่ตรงจุดนี้ที่น้องจะ ยังจะได้อยู่ นี่เนาะค่ะหลังจากนี้ช่วงเที่ยงหรือบ่ายไปก็จะได้เคลื่อนย้ายศพน้องไปประกอบพิธีแล้วก็ทำพิธี ตามทางพระพุทธศาสนา ก็จะสูญสิ้นร่างอันนี้แล้วเนาะค่ะพี่น้อง ก็จะเหลือไว้แค่ความทรงจำดีๆแล้วก็ชื่อแค่นั้นเนาะค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้องเขาเจ้าว่าตื่นขึ้นยามมื้อเช้ามาจั่งว่ายังเนาะค่ะจั่งใดก็เบิ่งแยงกันดีๆเนาะค่ะรักษาสุขภาพกันให้ดีเนาะค่ะ อ้าวบ่าวนอนนามาฮอดละติ
โอ้ยฮอดโดนแล้ว
เอ้ยมาฮอดคือสิเข้าบ่อนกลับโลดเนาะ <chuckles> โอ๊ยว่า
บ่ นอนได้นอนคราวหนึ่งมาฮอดตี 4กว่า
อ๋อจ้ะ
แล้วก็ไปเฮ็ดไอ้อันนี้ซอยเพิ่นอยู่
อ๋อ
นี่
จ้ะๆ
เฮ็ดกลอง
จ้ะกินข้าวแล้วบ่นี่
กินแล้วกินแล้วกินกับช่างน้อยแล้วก็ท่าเดี๋ยวท่าขนไอ้พวงหรีดกับดอกไม้ไปจัดพู้น
จ้ะๆ เพิ่นสิขนไปเลยบ่
แม่นขนไปเลยเหลือไว้แต่
ค่ะ ค่ะอันนี้เพิ่นก็เราก็เพิ่งมาพี่น้องเพิ่นก็พากันพักจักชั่วโมงบุนี่ค่ะ
ท่าเพิ่นฉันเพลแล้วก่อน
ได้พากันงีบจักชั่วโมงบุนี่มาฮอดเพิ่นก็ฟ้าว
ชั่วโมงกว่า
<laughs> เพิ่นก็ฟ้าวมาช่วยเนาะค่ะเพราะว่าอยู่ทางด้านนี้ก็บ่มีผู้ใดเนาะค่ะทางด้านนี้ก็บ่มีผู้ใด ให้ยกให้ยอเนาะค่ะก็ตามที่เห็นล่ะค่ะแต่ทุกมื้อก็มีแต่ฝ่ายหญิงเนาะพี่น้องมีแต่ผู้หญิงยอยก ของต่างๆเนาะค่ะเพราะว่าฝ่ายชายเขาเจ้าก็ติดภารกิจเบิดซุคนเนาะค่ะ ตอนนี้เนาะค่ะ เราก็กำลัง จัดเตรียม อันนี้เป็นการเตรียมอุปกรณ์พี่น้องอุปกรณ์ตกจะเอาไปป่าเนาะพี่น้องก็จะมีห่อข้าวห่อน้ำ ห่อข้าวห่อน้ำห่อสุดท้ายที่จะเอาให้เพิ่นเนาะค่ะ แม่เตี้ยกำลังจะไปเตรียมของ ก่อนจะย้ายศพเนาะค่ะพี่น้องพอดีทีมงานของเราพากันทยอยเข้ามาเนาะค่ะพี่น้องตอนนี้ทีมงานเราก็เริ่มทยอยเข้ามากราบไหว้ศพน้องแล้วเนาะค่ะ ตอนนี้แม่ต้อยเนาะค่ะเพิ่งเข้ามาเพราะว่า มาฮอดทีมงานเพิ่นก็ต้อง ทำงานบ้านให้เสร็จสิ้นซะก่อนเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นออกงานนอกเนาะค่ะออกงานนอกไปหลายมื้อ กลับเข้ามาก็ต้องทำความสะอาดซะก่อน อันนี้แม่ต้อยกับแม่แอ๋วเนาะค่ะเพิ่งมาฮอดค่ะ ทีมแม่บ้าน เพิ่นทำความสะอาดบ้านแล้วเรียบร้อยทุกอย่างเพิ่นจั่งออกมาได้เนาะค่ะ อันนี้ก็คงจะพากัน พักผ่อนได้บ่กี่ชั่วโมงเนาะค่ะก็ได้ออกมา อันนี้ลูกเพิ่นค่ะนี่ เบิ่งหน้าน้องแหน่ล่ะค่ะพี่น้อง ยังเด็กน้อยอยู่เนาะค่ะ เด็กน้อยออกใหม่เด็กน้อยฮอมจะเป็นบ่าวเนาะค่ะ นะคะรูปข้างเทิงเพิ่นก็เลย เบิ่งยามใดก็อดแบบลิโตนเพิ่นบ่ได้เนาะค่ะ เดี๋ยวจะเอาให้เบิ่งใกล้ๆนะพี่น้อง นี่ค่ะ เบิ่งหน้าน้อง ยังเด็กมากเนาะค่ะ ทางนี้ก็เป็นการเตรียมห่อข้าวห่อน้ำห่อสุดท้ายเนาะค่ะให้น้อง เวลาไปป่าเนาะค่ะ อันนี้บ้านเราก็ยังบ่ได้จะสร้างเมรุเนาะพี่น้องเนาะก็ไปป่าซะก่อนเนาะค่ะ เพราะว่าบ้านเราเป็นบ้านนอกเนาะค่ะ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็ยังถือยังบ่ทันได้ให้สร้างเมรุเนาะค่ะ ทีมงานเราก็พยายามเนาะพี่น้องรวบรวมทุนทรัพย์เนาะค่ะ เพื่อจะสมทบทุนในการสร้างเมรุให้ชาวบ้านเนาะค่ะ อันนี้ข้าวแตกค่ะข้าวแตก ตอนนี้ก็ได้ทำการถอดปลั๊กเนาะค่ะ ถอดปลั๊กโลงเย็นแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะ เพราะว่ากำลังจะเตรียมเคลื่อนย้ายศพเนาะค่ะ เคลื่อนย้ายร่างไร้วิญญาณเนาะพี่น้องเนาะ ไปประกอบพิธีนี่ค่ะ ก็จะมีผู้เฒ่าผู้แก่เนาะค่ะ เพิ่นพาเฮ็ด พาทำเนาะค่ะ พาเฮ็ดพาทำพิธีต่างๆตามทางพระพุทธศาสนา เตรียมแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ตอนนี้เตรียมแล้ว อีกสักครู่ก็ทำการเคลื่อนย้ายศพเนาะค่ะ ที่ท่าทางที่ค่ะ จั่งใดเนาะค่ะ ตอนนี้ก็จะพากันไปเตรียมเนาะค่ะพี่น้อง เตรียมเคลื่อนย้ายศพเนาะค่ะ เตรียมอุปกรณ์ต่างๆ เดี๋ยวเราก็จะเคลื่อนย้ายไปป่าแล้วเนาะค่ะ จั่งใดเนาะค่ะ เราจั่งมาติดตามอีกทีหนึ่งเนาะค่ะ ในคลิปต่อไป เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ